วันนี้ปุ้ยทำ2อย่างนะบัตรประชาชนและพาสปอร์ตปุ้ยใช้เวลาร่วมทั้งสิ้น สวัสดีค่ะทุกคน ว้าว ลูกโลกลูกโลก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาตี 5:45แล้วนะคะ ปุ้ยเพิ่งรับเพื่อนร่วมเดินทางเสร็จนะคะ ทุกอย่างก็จะมืดไปหน่อยนะ เพราะว่า flight ที่เราจองเนี่ยเช้ามากๆเลยคือ7โมงเช้านะคะ เราบินกับ Jetstar Airlines นะนั้นเราจะต้องไปถึงที่เคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยจริงๆแล้ว6โมงครึ่งนะคะ เพราะเขาจะปิด ประมาณ6โมงครึ่งแต่ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าปุ้ยทำการเช็คอินออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ airport เลยดูซิว่ามันจะครึกครื้นหรือมันจะเงียบเหงาแค่ไหนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลยค่ะ Okay guys, thank you for dropping us off.
Love you, bye.
Love you guys. ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้foggy มาก ๆ เลยค่ะ ไป let's go. ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็นี่เดี๋ยวกำลังจะถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราเช็คอินแล้วเนี่ยเราจะต้องไปที่ไหนต่อนะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะไป Area B นะคะ เพื่อไปติดต่อกับ Jetstar นะ
การเดินทางช่วงนี้ก็คนไม่ได้เยอะมากนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่ด้วยนะ
แล้ว Jetstar ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ถามเลยนะคะ ก็ถามแล้วนะคะ เราเช็คอินแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการตื่นเต้น flight เช้าๆ แบบนี้เข้าไปเช็คอินออนไลน์ได้เลยนะคะ เขาให้เช็คอินล่วงหน้าได้อย่างน้อย 48 ชั่วโมงค่ะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสายการบินที่เราจองไว้ คลิก Check in now ค่ะ จากนั้นก็เข้าไปกรอกหมายเลขอ้างอิงที่เราจองตั๋วเครื่องบินไว้ที่ได้รับทางอีเมลอะเนาะ จากนั้นก็ใส่อีเมล address ค่ะ คลิก Check in ค่ะ แล้วก็เข้าไปกรอกรายละเอียดต่างๆ ที่เขาถาม พอมาถึงสนามบินก็ไม่ต้องต่อแถวให้ยุ่งยากนะคะ สามารถเดินขึ้นไปตรวจอาวุธด้านบนได้เลยจ้า
ของเรา7โมงเช้า ใช่ JQ 286 gate 21 จ้า ไปกันเลย ร้านอาหารนะจ๊ะ ร้านรวงก็เปิดกันนะ คนเริ่มเดินทางแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ ตื่นเต้นไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆบอกอย่าทาย <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตรวจวัตถุตรงนี้นะจ๊ะ ไปไปกันเลย เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราเช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการตรวจอาวุธเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะรอไปเข้า gate นะ gate เรา gate ที่ 21 ค่ะ เห็นจำนวนคนไหมเพื่อนๆ ก็เยอะอยู่นะ คนเริ่มเดินทางกันแล้วนะคะ นี่นะคะ gate 21 ยังไม่เปิดเดี๋ยวไปนั่งรอก่อนนะ คนเดินทางเพียบเลยอ่ะ
Flight JQ286 service bound for Wellington at gate number 21. We invite all customers to board the service now.
ไปค่ะ ไปขึ้นเครื่องกัน gate 21 Let's go to Wellington. คือแบบแคบมากเพื่อนๆ Jetstar เนี่ยนะคะ เต็มอยู่นะเพื่อนๆ คือคนเยอะมาก โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ Wellington แล้วทีนี้นะคะ เส้นทางที่จะเดินไปขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ baggage claim ด้านล่างนี้นะ แล้วก็ไปขึ้น transport ค่ะ โอเคค่ะ จริงๆแล้วว่าเราจองขึ้น รถบัสนะคะ shuttle bus ตอน 8:30 แต่เรามาถึงแล้วอะ8โมงเราจะลองดูว่าเผื่อไปได้นะคะ Shuttle yes super shuttle นั่นนะคะ เพื่อนๆ รถอยู่ทางนั้นนะ ไม่รู้ขึ้นได้เลยไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน Good morning. Yes, I actually booked it for 8:30.
What's your last name?
Tranantasin.
8:30. So pull it down there. Oh, coffee. Plus Anthony going to 110 Malta Street, two of you.
Yes, thank you.
Thank you very much. Okay, ladies, leaving about 10 minutes, all right? Have a seat.
Okay, thank you. ขึ้นได้นะคะ จองไว้ 8:30 เอาค่ะ ระหว่างรอรถไปนะคะ ก็อีก 10 นาทีรถจะออกนะ ก็จะพูดนิดนึงว่าทำไมปุ้ยจอง flight ไว้เช้าขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเราจอง booking นะคะ วันนี้ปุ้ยมาทำพาสปอร์ตแล้วก็ บัตรประชาชนนะคะ ปุ้ยได้คิวตอน 10:45 ค่ะ ดังนั้นเราก็ต้องเลือก flight ที่เช้าที่สุด เพราะว่าการเดินทางจาก สนามบินไปที่สถานทูตใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้บริการของ Shuttle Super Shuttle นะ มันก็จะง่ายค่ะ ก็จองออนไลน์มาจ่ายให้เรียบร้อยมาถึงก็ขึ้นนั่งรถได้เลยนะคะ และอย่างที่บอกจริงๆแล้วเราจองไว้ตอน 8:30 นี่ 8 โมงเขาก็ให้เราขึ้นเรียบร้อยแล้วนะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานทูตนะ
แล้วในรถ shuttle นะคะก็มีจอแสดงผลเวลาด้วยว่าแต่ละจุดที่จะไปส่งเนี่ยไปถึงกี่โมงบ้าง ของเรา Embassy นะคะอยู่ที่ Thorndon ค่ะ
เรามาถึงแล้วนะคะ สถานทูตไทยในกรุงเวลลิงตันเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาถึงสถานทูตไทยในกรุงเวลลิงตันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ รวมเวลาแล้วนะคะ จากการขึ้นรถ shuttle bus มานะคะ ก็คือ 50 นาทีเป๊ะๆเลย คือจริงๆแล้ว shuttle bus เขาส่งหลายคนนะคะ มันก็จะมีการวนวนวนไปด้วยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ สภาพ วนมากนะคะ ก็มีมึนหัวนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มันแค่ 9 โมงตรงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวปุ้ยจะมีนัดทำพาสปอร์ตแล้วก็บัตรประชาชนนะคะ ตอน 10 โมง 45 พอ 9 โมงตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาเลยนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าปุ้ยไปกินอะไรนะ รอชม F ต่อไปนะจ้า แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่สถานทูตอีกทีค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินกลับมาที่สถานทูตนะคะ
ธงประเทศไทยจ้า นี่นะคะชื่อถนน แล้วก็สถานทูตค่ะ เข้าไปกันเลย
เอาละค่ะ เมื่อชมมาถึงจุดนี้ปุ้ยขอแทรกนิดนึงนะคะ การที่จะเข้าไปติดต่อราชการไม่ใช่อยู่ดีๆจะ walk in เข้าไปได้นะคะ เพื่อนๆต้องเข้าเว็บไซต์ของ Embassy ก่อนนะ จากนั้นก็คลิกเข้าไปดูการนัดหมายขอรับบริการกงสุลค่ะ จากนั้นพอเข้าไปนะคะ เพื่อนๆก็ต้องไปเลือกค่ะว่าเราจะทำการนัดหมายในเรื่องของอะไร ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือจองคิวนัดหมายเลือกเลยค่ะ จะไปทำบัตรประชาชนจะไปทำพาสปอร์ตก็คลิกเข้าไปดูนะคะ จากนั้นเมื่อจองเรียบร้อยแล้วก็รอรับการแจ้งยืนยันวันและเวลานัดหมายทางอีเมลค่ะ และในระหว่างที่รอวันรับบริการนะคะ ก็เข้าไปเตรียมตัวนะคะ จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ จะไปทำอะไรก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดนั้นๆนะ และในวันที่นัดหมายให้นำบัตรประชาชนไทยและหนังสือเดินทางตัวจริงมายื่นด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยล่วงหน้า 15 นาที บอกอีกครั้งหนึ่งไม่มีการ walk in ใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ต้องจองนะ
เอาละค่ะเพื่อนๆสรุปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนัดกี่โมงก็ตามนะ สามารถเข้ามายื่นเอกสารก่อนได้เลยนะคะ แล้วเขาก็จะเรียกตามคิวนะคะปุ้ยไม่แน่ใจว่าคำว่าคิวคือจองไว้กี่โมง หรือคิวที่ว่าใครรับเอกสารส่งเอกสารไปก่อน ก็สามารถทำได้ก่อนนะก็เดี๋ยวมารอดูกันก็คืออย่างแรกถ้าเพื่อนๆมาถึงนะคะ ไปที่ตู้เอกสารเลยนะคะ เขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ กรอกในออฟฟิศได้เลยนะคะ แล้วพอยื่นเสร็จนะคะ ก็รอเขาเรียกคิวค่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆก่อนไปชมต่อนะคะ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งตั้งเตือนด้วยนะ
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้ปุ้ยทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัตรประชาชนก็ได้ใบใหม่มาแล้ว ก็สรุปแล้วนะคะ ปุ้ยเนี่ยมาก่อนเวลาแล้วยื่นเอกสารเลยก็สามารถทำได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ปุ้ยทำ2อย่างนะบัตรประชาชนและพาสปอร์ตปุ้ยใช้เวลาร่วมทั้งสิ้น
เอาว่าได้เข้าไปทำนะก็คือประมาณ 40 นาทีเพื่อนๆกะเวลาดีๆนะ อย่างใครที่เหมือนปุ้ยคือมาเช้าเย็นกลับ จอง flight กลับให้มันไกลๆไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเผื่อเวลาด้วยแล้วเผื่อเราจะได้เดินเล่นในเมืองนะคะ ก็ เดี๋ยวไว้ปุ้ยมาสรุปให้ฟังนะว่าจะมาทำเอกสารเหล่านี้ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง ดูให้จบนะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามานั่งรออยู่ที่ป้ายรถเมล์หน้าตึกของเดวิดโจนส์นะคะ ซึ่งเราก็ถามคุณยายคนนึงน่ารักมากเลยค่ะ ว่าถ้าเราจะนั่งรถบัสนะคะ ไปสนามบินเนี่ยเราจะต้อง นั่งรถสายอะไรขึ้นจากตรงนี้ได้ไหมก็นี่นะคะ เพื่อนๆ ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เรารอรถสาย 2 นะคะ C2 นะคะ ก็จะสามารถเดินทางไปถึงสนามบินได้เลย แต่พอถึงแล้วมันจะต้องเดินนิดนึงนะ เพราะตอนนี้ไม่มี Airport Bus นะคะ
พอเพื่อนๆเริ่มเห็นป้าย Airport นะคะ ก็จะมี Airport Motor Lodge เห็นปุ๊บนะคะ ที่โค้งนี้กดกริ่งเลยค่ะ แล้วก็ลงแล้วทีนี้ก็เดินย้อนมาทาง Airport Motor Lodge นะคะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทีนี้ฝั่งซ้ายมือเพื่อนๆจะเห็นปั๊มน้ำมัน Z นะคะ พอเห็นปั๊มน้ำมัน Z ก็เนี่ยค่ะ พยายามหา Burger King ค่ะ ก็เดินเลาะไปข้าง Burger King เลยนะ
เนี่ยนะคะ Burger King อยู่ทางโน้น เดินตัดผ่าน Burger King เลยนะคะ เราก็ตามเดินตามถนนเส้นนี้ไปนะคะ ตรงนั้นก็เป็น airport แล้ว เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ปุ้ยกลับมาถึงสนามบินแล้วนะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกคร่าวๆนะว่า เราสามารถขึ้นรถบัสจากหน้า ตรง Town Centre ได้เลยนะคะ ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ แต่วันนี้ที่ปุ้ยดูเหนื่อยๆนะ เพราะว่าด้วยความตื่นเต้นนะคะ คือเมื่อคืนนี้แทบนอนไม่ได้คิดหลายอย่าง เอกสารจะครบไหม จะยากหรือเปล่า ขาดตกบกพร่องอะไรหรือเปล่าดังนั้น แต่จริงๆแล้ววันนี้คือทุกอย่างราบรื่นมากๆ เพื่อนๆบอกเลยว่ามาทำพาสปอร์ตมาต่อบัตรประชาชนไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ
และนี่นะคะเพื่อนๆคือบัตรประชาชนใบใหม่ของปุ้ยนะ วันนี้นะคะปุ้ยมาต่ออายุนะคะ ก็คือปุ้ยหมดใบเก่าปุ้ยหมดอายุแล้วนะคะ ดังนั้นเปลี่ยนใบใหม่ก็คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำหายนะ จะต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 6 ดอลลาร์ค่ะ อันนี้ทำวันเดียวเราก็ได้เลยนะ
เอาละค่ะทีนี้มาถึงในส่วนของพาสปอร์ตกันนะคะเพื่อนๆ ปุ้ยทำรอบนี้ที่ 10 ปีค่ะ เขามีให้เลือก 2 ชนิดนะ แบบ 5 ปีก็เสียที่ 60 ดอลค่ะ แบบ 10 ปีก็คือ 100 ดอลลาร์นะคะ สำหรับตัวพาสปอร์ตนี้ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ ก็ต้องรอประมาณ 6-8 สัปดาห์ค่ะ เขาก็จะส่งมาทางไปรษณีย์ ส่วนเล่มเก่าก็จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติเลยนะ
แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับ
ขั้นตอนที่ปุ้ยบอกนะคะ อย่างละเอียดเลยนะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเวลลิงตันนะคะ ดังนั้น ดูคลิปนี้จบปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถมาดำเนินเอกสารเองได้เลยนะคะ ดังนั้นปุ้ยสรุปให้นะ ถ้าเกิดว่ามาทำบัตรประชาชนนะคะ เพื่อนๆเอาบัตรประชาชนใบเก่าที่หมดอายุแล้วเนี่ยแหละค่ะมานะคะ ส่วนการทำพาสปอร์ตจะต้องมีพาสปอร์ตเล่มเก่า แล้วก็มีบัตรประชาชนตัวจริง เท่านั้นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าอายุเกิน ถ้าไม่ใช่เด็กที่ต้องมีการรับรองจากพ่อแม่นะคะ ไม่ต้องเอาสำเนาอะไรมาเลยนะ เขาไม่ต้องการนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าเข้าไปถึงเพื่อนๆ ไปกรอกเอกสารรอไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถยื่นได้เลยโดยที่ไม่ต้อง รอเวลาที่เรานัดนะคะ โอเค ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นสาระดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่วยกดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ สวัสดีค่ะ